เดือดระอุสมรักแฉตงตงก่อลูกสาวเห็นคาตาทำสิ่งนี้กับเบส ทำเอาชาวเน็ตหูผึ่งกันเพียบหลังจากที่เบสรักวนีออกมาประกาศสดกลางไอจีจนหลายคนจับตาความสัมพันธ์กับแฟนหนุ่มตงตงกฤษกรหรือจะสั่นคลอนเลิกกันแล้วหลังพบว่าฝ่ายหญิงกด unfollow ฝ่ายชายและลบรูปคู่จนหายเกลี้ยงล่าสุดข่าวสดออนไลน์ก็ได้พูดคุยกับสมรักษ์คำสิงห์พ่อของสาวเบสก็ได้คำตอบว่าเรื่องราวปัญหาซ้ำซากเพราะผู้หญิงรวมถึงความเกรงใจความสปอร์ตความเป็นลูกผู้ชายไม่มีเลยมาอยู่บ้านเบส2 ปีค่าน้ำค่าไฟหรือค่าอะไรก็ไม่ออกสมรักบอกว่าเขาเข้ามาตอนแรกเราไม่รู้นิสัยเขาเมื่อคืนตงตงก็มาร้องไห้กับผมจะให้ช่วยยังไงเวลาพูดเวลาปรึกษาพ่อพ่อก็บอกหลายครั้งแล้วไม่เคยทำตามจนเขาหมดความอดทนแล้วอีกอย่างหนึ่งคือการคบกันแบบ3 วันดี4 วันไข้ตอนที่เล่นละครดังๆเรื่องคุณชายก็เปลี่ยนไปตรงๆบอกว่าช่องบีบผมเหตุผลมันไม่เพียงพอคือเขาทำอะไรก็มีหลักฐานถ้าจับไม่ได้เบสเขาก็ไม่พูดอย่างผู้หญิงเขาถ่ายรูปไปโชว์เพื่อนบอกว่าได้นอนกับตรงๆแล้วเขาก็ส่งต่อมาให้เบสมันส่งหลายต่อหลายครั้งก็มีเรื่องผู้หญิงมีเรื่องไม่สปอร์ตด้วยแล้วทีนี้มันมีข้อดีตรงไหนขีดมาเลยก็มีแต่ความหล่ออย่างเดียวแล้วกับพ่อแม่ผู้หญิงยังไงอย่าไปเถียงเขาอย่าไปทะเลาะกับพ่อแม่เขามันไม่ใช่ที่ผ่านมาสอนก็สอนเตือนก็เตือนแล้วคุยกันแบบลูกผู้ชายมาโดยตลอดเขาก็ครับครับแต่มันไม่เคยปฏิบัติไม่เชื่อเอาความคิดตัวเองเป็นใหญ่หลังๆก็เปลี่ยนไปเยอะเขาก็อ้างว่าช่องอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ให้ลงรูปคู่ก็คือพยายามตัดเบสออกเบสก็เริ่มทำใจเรื่องของเขาไม่อยากลงก็ไม่ต้องลงในที่สุดก็จนถึงที่สุดน้ำตาสักหยดก็ไม่มีอย่างล่าสุดตรงๆบอกว่าไปเที่ยวมหาสารคามไปกับผู้หญิงก็มีคนถ่ายรูปมาให้เยอะแยะไปหมดถึงเวลาก็ต้องออกมาพูดดาราอย่ามาปั้นหน้าใส่กันเรื่องรถที่ออกมาแรกๆก็มีแต่ตรงๆใช้ไม่ใช่เบสใช้แถมตี 3ตี 4รถตู้คันนี้ไปวิ่งอยู่รีสอร์ทคนขับบอกว่ามีผู้หญิงด้วยทำอะไรไม่รู้เพราะว่าเขานอนรออยู่ที่รถแต่มีผู้หญิงด้วยแต่เบสก็ไม่มีหลักฐานแบบตรงๆบอกว่าจะไปมั่วสุมปาร์ตี้กับเพื่อนๆนักแสดงช่องวันไม่มีเรื่องผู้หญิงแล้วทำไมไปตอนตี 3ตี 4พอตรงๆไปถ่ายละครเบสก็ดูกระเป๋าก็ไปเจอหลักฐานในกระเป๋าผมก็ไปดูสมรักยังบอกอีกด้วยว่าที่ผ่านมาเบสร้องไห้บ่อยหลังจากที่เขาตามง้ออะไรกันก็ไม่ว่าเราตัดสินใจแล้วแต่ว่าถามเบสว่ามีคนอื่นหรือยังไม่มีเขาไม่ใช่เป็นคนเที่ยวผับหรืออะไรแบบนั้นและถามว่าโกรธไหมที่เขาทำกับลูกเรามันก็เป็นธรรมชาติไม่โกรธแต่ถ้ามาทำกับลูกเราบางวันทะเลาะกันอยู่บ้านเห็นตรงๆง้างมือจะตบเบสเราก็โมโหแล้ว คือบางอย่างเราก็ไม่อยากจะพูดให้เป็นข่าวนะ คือลูกของเราเขามีความสุข หมดเคราะห์หมดโศกหมดเวรหมดกรรมแล้ว อมทุกข์มานาน ตอนนี้จะไปไหนก็ได้แต่งตัวยังไงก็ได้ แม่เตรียมชุดให้ลูกดูแลทำแบบนี้มาตลอด เมื่อก่อนนะชุดบางโป๊ไปตงตงก็ห้ามใส่ บางทีทะเลาะกันผมก็ต้องเคลียร์ให้ แม่เขาบอกว่ามันโป๊ตรงไหน แม่ก็ไปงานด้วย แม่เขาดูแลมาตั้งแต่เด็ก ตงตงก็มีปัญหากับแม่อีก และถ้ามันสำนึกได้ ถ้าเป็นผม ผมอยู่มหาสารคาม ผมจะรีบตีรถมาหาเบสที่ขอนแก่นเลย เพราะก็รู้อยู่แล้วว่าตอนนั้นเบสอยู่ที่ขอนแก่น มหาสารคามห่างจากขอนแก่นห่างไม่เกิน1 ชั่วโมง เพราะก่อนไปเบสก็ถามว่าไปหาแม่กลับวันไหน จะเล่นน้ำกับเบสหรือเปล่า ถามกระจ่างแจ้งแล้วรอคำตอบนิ่งเฉย แล้วบอกว่าไม่ได้ไปกับผู้หญิงหรอก คือมันไม่มีความแมน ค่าข้าวค่าไฟ คือลูกสาวทำงานมาเลี้ยงผู้ชาย ก็ถือว่าเป็นบทเรียนชีวิตของเขาไม่เป็นไรหรอก เราก็บอกตรงๆว่าถ้าไปคบคนอื่น ก็ทำตัวเป็นลูกผู้ชายรับผิดชอบต่อครอบครัวหน่อย แล้วอย่างที่สอง เวลาไปอยู่บ้านใครอย่าทะเลาะกับพ่อแม่ผู้หญิงเขา